สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้นายเอกมีข่าวใหญ่ที่ต้องรีบแจ้งให้ทุกคนรู้ เดือนเมษายน 2568 นี้ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มี 4 กลุ่มเสี่ยงที่จะถูกตัดเงินหรือถูกยกเลิกบัตรถาวร ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มนี้เตรียมตัวให้ดี ใครไม่อยากพลาดสิทธิ์ต้องดูคลิปนี้ให้จบครับ 4 กลุ่มเสี่ยงที่อาจถูกตัดสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนเมษายน 2568 กลุ่มที่ 1 คนที่นำบัตรไปแลกเงินสด ห้ามเด็ดขาด ใครที่นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแลกเงินสดไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือค่าเดินทาง 750 บาท ค่าแก๊สหุงต้ม 80 บาท หรือเงินซื้อสินค้า 300 บาทมีโอกาสถูกตัดสิทธิ์ทันที คนที่โดนกันเยอะคือคนที่ไปแลกเงินสดจากร้านค้าแล้วใช้ผิดวัตถุประสงค์ ถ้าตรวจสอบเจอโดนตัดสิทธิ์ทันที ไม่ใช่แค่ผู้ใช้สิทธิ์นะครับร้านค้าที่รับแลกเงินสดก็โดนยกเลิกจากระบบร้านค้าสวัสดิการแห่งรัฐเช่นกัน กลุ่มที่ 2 ใช้เงินผิดประเภทผิดเงื่อนไข เงินแต่ละประเภทมีวัตถุประสงค์การใช้จ่ายที่ชัดเจนเช่น เงินซื้อสินค้า 300 บาทใช้ซื้อของกินของใช้เท่านั้น เงินค่าเดินทาง 750 บาทใช้ขึ้นรถไฟฟ้า BTS MRT รถทัวร์ รถตู้หรือระบบขนส่งที่ร่วมรายการ เงินค่าแก๊สหุงต้ม 80 บาทใช้ซื้อแก๊สหุงต้มเท่านั้น ผิดกฎที่พบบ่อย เอาเงินซื้อสินค้าไปเติมบัตรเดินทาง เอาเงินค่าเดินทางไปซื้อของกิน เอาเงินแก๊สหุงต้มไปซื้อของอื่น ถ้าโดนตรวจสอบเจอโดนตัดสิทธิ์ทันที กลุ่มที่ 3 ใช้บัตรซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐห้ามใช้ซื้อเหล้าเบียร์ หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ควรใช้ซื้อของกินของใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ถ้าตรวจสอบย้อนหลังพบว่ามีการใช้บัตรซื้อสุรา หรือเบียร์โดนยกเลิกบัตรทันที กลุ่มที่ 4 ใช้บัตรซื้อบุหรี่หรือยาสูบ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถใช้ซื้อบุหรี่หรือยาสูบได้ ถ้าจะซื้อบุหรี่แนะนำให้ใช้เงินสดแทน ถ้าใช้บัตรซื้อบุหรี่หรือยาสูบโดนยกเลิกบัตรทันที สรุปสั้นๆ ใครที่อาจโดนตัดสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1. คนที่นำบัตรไปแลกเงินสด 2. คนที่ใช้เงินผิดประเภท 3. คนที่ใช้บัตรซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 4. คนที่ใช้บัตรซื้อบุหรี่หรือยาสูบ แล้วถ้าเราไม่อยากโดนตัดสิทธิ์ต้องทำยังไง ใช้บัตรให้ถูกต้องตามเงื่อนไข อย่านำไปแลกเงินสดหรือนำไปซื้อของที่ห้ามซื้อ หากไม่แน่ใจให้เช็คกับร้านค้าที่ร่วมโครงการก่อนใช้จ่าย เดือนเมษายนนี้อาจมีการปรับปรุงสิทธิ์เพิ่มเติม ใครไม่อยากพลาดสิทธิ์ดีๆ รอติดตามการอัปเดตจากช่องนายเอกได้เลยครับ อย่าลืม แชร์คลิปนี้ไปบอกต่อให้ทุกคนรู้เท่าทันเงื่อนไขใหม่ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนายเอก เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญ เปิดแจ้งเตือนรับอัปเดตใหม่ก่อนใคร คอมเมนต์บอกหน่อย คุณใช้เงินบัตรสวัสดิการไปกับอะไรบ้าง และมีข้อสงสัยอะไรไหม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ